สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ ป้าเปียกก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องราวแห่งบ้านกกอกบ้างนะคะ เพราะว่าป้าเปียกก็เฝ้าดูเฝ้าติดตามมาเป็นเวลาเกือบปีแล้วนะคะ ที่ป้าเปียกติดตามข่าวคราว เรื่องราวของบ้านกกอก โดยเฉพาะครอบครัวลุงพลกับป้าแตนนะคะ เมื่อก่อนนี้ป้าเปียกก็ เป็นแฟนคลับนะคะ เป็น เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็ได้ดูติดตามข่าวคราวมาตลอด จากช่องยูทูบเบอร์ต่างๆ จากช่องข่าวทีวี จาก ข่าวต่างๆนะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนมาตลอดนะคะ แต่ว่าป้าเปียกก็ยังไม่เคยได้พูดถึงในช่องของป้าเปียกกระท่อมชมจันทร์ channel เลยนะคะ ป้าเปียกก็อยากจะพูดถึงบ้าง เพราะว่าช่วงที่ ช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะ ปลายเดือนธันวาคมปีหกสาม ป้าเปียกก็ได้ไปเยี่ยมครอบครัวลุงพลกับป้าแตนด้วยที่บ้านกกอกนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสพบปะเจอเจอกับเหล่ายูทูบเบอร์ลูกหลาน เหล่ายูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกสายลุงพลนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอเจอกับพี่น้องที่บ้านกกอกที่น่ารักหลายท่านเหมือนป้าเปียกก็เคยพูดถึงอยู่นะคะ ยัง ได้ไปพบเจอกับคุณตาชาญ คุณยายสมควร น้าแต่นะคะ ได้เห็นป้าถอน ได้มีโอกาสได้ พบปะกับพี่น้องหลายท่านนะคะ และป้าเปียกก็ได้ไปพักอยู่ที่โฮมสเตย์ของคุณกิคุณนิวนะคะ ก็มีโอกาสได้เห็นหลายๆคน ตอนนั้นป้าเปียกก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็ยัง ยังดีนะคะ น่ารื่นรมนะคะ เป็นหน้าหนาวด้วยฤดูหนาวนะคะ อากาศก็ดีทุกคนน่ารักนะคะ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นั่นป้าเปียกก็ได้เห็นหลายช่องทีเดียวนะคะ ตอนนั้นก็มีอยู่หลายช่องที่นั่นป้าเปียกมีโอกาสได้ ทักทายพูดคุยทุกคนน่ารักนะคะ มีน้ำใจ ป้าเปียกก็ยังไม่รู้อะไรเรื่องยูทูบเบอร์อะไรก็ยังทำไม่เป็นนะคะ เปิดช่อง YouTube ใหม่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าลูกหลานยูทูบเบอร์ที่นั่นก็พร้อมที่จะช่วยเหลือป้าเปียกนะคะ แต่ว่าป้าเปียกก็มีเวลาน้อยนะคะ ได้อยู่ที่นั่นเพียงวันเดียวนะคะ วันครึ่ง <laughs> ได้อยู่ที่นั่นเพียงวันครึ่งเท่านั้นเองนะคะ ป้าเปียกก็ได้กลับมาเนื่องจากว่ามันเป็นปีใหม่ด้วย และมันก็เจอสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ทำไมป้าเปียกอยากจะลุกขึ้นมาพูดถึง บ้านกกอก ติดตามพูดพูดพูดตามตรงก็คือติดตามชีวิตครอบครัวของลุงพลกับป้าแตนนั่นเองนะคะ ดูลุงพลกับป้าแตนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ ป้าเปียกบอกว่าป้าเปียกขอขอบอกว่าป้าเปียกเป็น เอฟ ซี ลุงพล แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพล แต่งตั้งตัวเองนะ เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าป้าเปียกก็มีโอกาสได้พูดคุยกับลุงพลกับป้าแตนบ้างแล้วล่ะว่าป้าเปียกจะเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะ เขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เขาก็ยินดี เพียงแต่ว่าป้าเปียกยังไม่มีเวลายังไม่มีโอกาสได้มาพูดถึงเหมือน เอ่อ คนอื่นๆบ้างนะคะ แต่ว่าป้าเปียกก็ บอกเรียนตามตรงว่าถึงแม้ว่าป้าเปียกจะเป็น เอฟ ซี หรือเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพล แต่ว่าป้าเปียกก็ไม่ขอเป็น ฝ่ายตรงกันข้ามกับใครนะคะ ถึงแม้ว่าป้าเปียกจะเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพล แต่ก็ไม่ขอเป็นฝ่ายตรงข้ามกับใครนะคะ เพราะว่าป้าเปียกดูทุกช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายลุงพล ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่สายลุงพล ป้าเปียกดูหมดเลยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ เป็นแฟนคลับเข้าไปทั่วทุกช่องเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปป้าเปียกคงมีโอกาสได้พูดถึงว่าป้าเปียกเข้าไป ส่องดูเข้าไปฟังเข้าไปดูช่องไหนบ้าง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ฝ่ายลุงพล แต่ว่าป้าเปียกก็เข้าไปฟัง เขาก็ไม่ห้าม เขาก็ไม่ไล่นะคะ เวลาที่ป้าเปียกเข้าไปดูเข้าไปฟังเขาก็ไม่ได้ไล่ เขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะ เขาก็ให้ฟัง ทุกคนก็มีน้ำใจนะคะ ทุกคนเราอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกัน มีมุมมองไม่เหมือนกันนะคะ ชอบไม่เหมือนกัน แต่ยังไงทุกคนก็ มีส่วนดีของเขาเสมอนะคะ เวลาที่ทุกคนพูดไม่ใช่ว่าทุกคนพูดผิดหมด ทุกคนจะพูดถูกหมดนะคะ ทุกคนก็มีทั้งส่วนดี ส่วนเสีย แล้วก็มีทั้งที่อาจจะพูดผิดก็ได้ แล้วก็มีทั้งอาจจะพูดถูกก็ได้ แต่ที่ป้าเปียกเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนมานานก็ด้วยด้วยเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเหมือนที่ทุกท่านก็เข้าใจ ก็รู้เรื่องราวกันดีนะคะ ว่าผ่าน ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมาย หรือแม้กระทั่งเวลานี้ ลุงพลป้าแตนก็ยังเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมาย ป้าเปียกก็เห็นว่าเหล่ายูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ ที่น่ารักที่ที่เขาอยู่กับลุงพลที่บ้านกกอกนั้น ป้าเปียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มี เหล่ายูทูบเบอร์ลูกหลานที่อยู่เคียงข้างคอยอยู่ด้วยให้กำลังใจกับลุงพล เขาอาจจะ เอ่อเหนื่อยมากกว่านี้ นะคะ ป้าเปียกไม่อยากจะใช้คำว่าแย่มากกว่านี้ ขอใช้คำว่าเขาอาจจะเหนื่อยมากกว่านี้ เพราะว่าขาดกำลังใจนะคะ แต่ตอนนี้ ต้องชื่นชมเหล่ายูทูบเบอร์ สายลุงพลที่อยู่เคียงข้างลุงพลที่บ้านกกอก แต่ว่าผู้ที่ออกไปภารกิจหรือผู้ที่อยู่ข้างนอก อย่างเช่นติดหนึบติดหนึบนะคะ เขาก็ทำงานข้างนอกทำงานโรงงาน ป้าเปียกเองก็มีงานประจำทำอยู่ ก็ไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปอยู่ที่บ้านกกอกกับลุงได้ กับลุงพลป้าแตนได้ แต่ว่าป้าเปียกก็ส่งกำลังใจไป แล้วก็เฝ้าคอยติดตามข่าวคราวอยู่เสมอ ป้าเปียกนะ ดูตลอดฟังตลอด ทำงานไปด้วยป้าเปียกก็ฟังไปด้วยนะคะ แม้กระทั่งเวลาที่เข้าไปรดน้ำต้นไม้ป้าเปียกก็ยังสะพาย ย่ามนะคะใส่โทรศัพท์ฟังไปด้วย แม้กระทั่งเวลาที่เข้าห้องน้ำอาบน้ำป้าเปียกก็เปิดฟังไม่ได้ให้เสียเวลาเลยนะคะก็ก็ดูดูอาจจะตลกด้วยป้าเปียกนี่ทำไม อ่าก็ไม่อยากเสียเวลานะคะเพราะว่าป้าเปียกไม่เวลาเลยไม่มีเวลาที่จะมานั่งฟังนะคะแต่ถ้าให้ป้าเปียกทำงานไปด้วยฟังไปด้วยอะไรไปด้วยป้าเปียกก็สามารถทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้เหมือนกันนะคะ ก็ ถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสต่างๆมากมาย อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหาอยู่ณเวลานี้ก็ขอให้กำลังใจกับลุงพลป้าแตน สู้ๆนะคะสู้ต่อไปนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับ เหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่เคียงข้างลุงพลด้วยนะคะขอให้ มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ทำดีต่อไปด้วยกันนะคะ ทำดีไม่มีใครห้ามหรอกนะคะ ขอให้เราทำต่อไปเราสามารถทำได้เท่าที่เราจะทำอยากจะทำนะคะ มีช่องหนึ่งนะมีช่องหนึ่งป้าเปียกก็อยากจะพูดถึงถึงแม้ว่าป้าเปียกจะไม่ได้ฟังบ่อยๆไม่ได้ฟังตลอดอ่าไม่ใช่ป้าเปียกฟังเขาบ่อยอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ฟังทุกคลิป ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะถ้าหากป้าเปียกจะพูดถึงช่องของปู่มหามุนีนะคะปู่มหามุนีบอกตรงๆนะคะตอนแรกป้าเปียกก็ บอกตรงๆว่าคือไม่ชอบลักษณะ ท่าทีในการพูดของเขาคำพูดของเขาที่แรงแล้วก็ บุคลิกของเขานะคะป้าเปียกยอมรับนะว่าตอนแรกป้าเปียกก็ไม่กล้าเข้าไปดูแต่ว่าก็มีช่องยูทูบเบอร์สายลุงพลนี่แหละเขาบอกเข้าไปฟังปู่สิเข้าไปฟังปู่มหามุนีพูดนู่นนี่นั่น ป้าเปียกก็เลยลองเข้าไปฟังดูนะคะ พอไปฟังดูแล้วก็ฟังบ่อยๆ เอ่อสำหรับป้าเปียกนะก็ไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไง ฟังลึกๆแล้ว เขาดูเป็นคนมีเหตุผลนะคะสำหรับปู่มหามุนีเป็นคนดูมีเหตุผลน่าเชื่อถือนะคะในคำพูดของเขา แล้วก็และดูเขาเป็นคนที่มีเมตตาแล้วก็มีความจริงใจด้วยนะคะ ป้าเปียกดูเขาและจากช่วงที่เขาไปที่บ้านกกอกนะคะ มี ตอนหนึ่งที่เขาพูดว่า อยากให้พี่น้องที่บ้านกกอกแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะไม่ว่าจะอยู่ข้างในข้างนอก ขอให้มีความรัก สามัคคีกัน ปรองดองกันนะคะเขาอยากจะให้มีความปรองดองเกิดขึ้น อันนี้ดีเจเปียกถึงบอกว่าบางครั้งเขาก็ดู คำพูดเขามีเหตุผลน่าเชื่อถือแล้วก็ดูเป็นคนมีใจมีมีเมตตานะคะสำหรับ ปู่มหามุนีเท่าที่ป้าเปียกดูนะคะฟังเขาหลายๆคลิปหลายๆครั้งเขาก็เขาก็พูด เหมือนเหมือนเป็นผู้ใหญ่นะลึกๆแล้วเขาก็เหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ตลก ไม่ได้ตลกอะไรเหมือนที่เขาแสดงในบางครั้งนะคะก็ได้ยินว่าเป็นนักแสดงด้วยนะ ปู่มหามุนีก็ก็ดีนะคะแสดงดีแล้วเวลาที่พูดเป็นความจริงเป็นอะไรก็ก็ดูดูน่าฟังนะคะป้าเปียกก็จะชื่นชมอยู่นะคะก็หลายๆช่องป้าเปียกดูก็ชื่นชมนะทุกช่องป้าเปียกไม่เคยไป เอ่อไปมีความรู้สึกว่าอุ้ยช่องนี้ไม่ดีช่องนี้พูดไม่ดีนู่นนี่นั่นเลยนะป้าเปียกก็จะ เชื่อในส่วนดีของเขาเสมอนะคะเราเป็นเพื่อนร่วมโลกอะว่าไปสักกว้างเลยนะคะถ้าหากเรา จะบอกว่าคนนู้นผิดคนนี้ไม่ใช่คนนี้ใช่มันก็กระไรอยู่นะคะเพราะว่าคนทุกคนป้าเปียกเชื่อว่า เราทุกคนก็เคยพูดผิดเคยทำผิดและทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะทำผิดตลอดแล้วไม่ใช่ทุกคนว่าจะทำถูกพูดถูกตลอดทุกคนก็เป็นปกติปุถุชนคนธรรมดาในการที่จะใช้ชีวิตพูดในการดำรงชีวิตเป็นปกติธรรมดานะคะเพียงแต่ถ้าหากเรา จะเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมออันนี้เราก็สามารถที่จะรักกันได้ปรองดองกันได้เหมือนที่ปู่มหามุนีพูดนะคะป้าเปียกก็เห็นด้วยนะป้าเปียกเห็นด้วยกับเขานะคะสำหรับเรื่องนี้เรื่องที่ว่าให้เรามีความรักความสามัคคีกันปรองดองกันและเราก็จะจับมือกันก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ขอกด กดไลค์กดติดตามให้ป้าเปียกด้วยป้าเปียกก็อยากจะมีเพื่อนเยอะๆตอนนี้ป้าเปียกยังก็ยังมีคนติดตามน้อยแหละแต่ก็ไม่น้อยใจนะแต่ว่าก็อยากมีนะคะอยากมีอยากสามารถที่จะไลฟ์สดได้เหมือนคนอื่นนะป้าเปียกก็อยากจะ เป็นเพื่อน ร่วมเป็นพลังอีกแรงหนึ่งที่จะให้กำลังใจลุงพลป้าแตนด้วยเหมือนกันนะคะป้าเปียกก็ให้มาตลอดแหละแต่ว่าไม่ได้ออกมาอยู่ตรงนี้ชัดเจนนะคะว่าป้าเปียกอยู่ข้างลุงพลป้าแตนให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปป้าเปียกคงมีโอกาสได้ทักทายมากขึ้นกว่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ